ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ใกล้เที่ยงแล้ว อาหารในขันใบเล็กของผมเพิ่งจะได้มาแค่สองส่วนเท่านั้นเอง ไหนเลยจะพอกินกันทั้งบ้าน พอนึกขึ้นได้ว่าตอนนั้นเป็นเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดของหมู่บ้านกำลังเก็บแผงกันพอดี ผมก็รีบจูงพ่อดิ่งไปขอทานที่แผงผลไม้ทันที พวกเด็กๆกลุ่มที่อยู่ใกล้ๆโน้นเห็นเราต่างก็พากันตะโกนล้อเลียนว่าเร็วเข้ารีบมาดูนี่เร็ว ขอทานมาแล้ว ไอ้ตัวสกปรก ไอ้ตัวน่ารังเกียจ แหวะ ไอ้ขอทานตัวเหม็น มาขอข้าวเขากิน แหวะ พ่อค้าเจ้าของแผงคงจะสมเพชพวกเรา จึงหยิบเอาผลไม้ที่ช้ำจนขายไม่ได้แล้ว ยื่นให้แก่พวกเราจำนวนหนึ่ง แม้ว่าผลไม้ที่พ่อค้าหยิบยื่นให้จะช้ำจนแทบจะเน่าแล้ว แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันช่างหวานหอมเหลือเกิน พอได้ผลไม้มา ผมก็นำมาคัดส่วนดีเก็บไว้ให้สำหรับพ่อกับแม่ก่อนจากนั้นตัวเองค่อยกินส่วนที่เหลือ เมื่อหวนคิดถึงสมัยนั้นแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาชนะความยากของตัวเอง พร้อมกินน้อยและกินแต่ส่วนที่แย่นี้ได้อย่างไร ไม่รู้ว่าความรู้สึกกตัญญูอกเวทีเหล่านี้ ผมไปเรียนมาจากไหน ผมไม่รู้เลยจริงๆ ช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นั้น ไต้หวันยังเป็นสังคมเกษตรกรรมเล็กๆของประเทศหนึ่ง ประชากรทุกครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ดินหรือชาวนาก็ต้องพึ่งพาฟ้าฝนเป็นหลัก ฝนตกมากเกินไป พายุเร็วเข้าเกินไป หรือแล้งเกินไปก็ล้วนแต่มีปัญหาที่ส่งผลต่อการเก็บเกี่ยวทั้งนั้น และในช่วงที่ประสบปัญหาภัยธรรมชาตินี้ ชาวบ้านก็จะหน้าดำคล้ำเครียด พวกเราก็ยิ่งขอทานได้ยากยิ่งขึ้นไปอีก แต่จะทำอย่างไรได้เล่า ในเมื่อทุกชีวิตก็ยังคงต้องเดินต่อไป ด้วยเหตุนี้พ่อจึงลงทุนซื้อสิงโตผ้ามาหนึ่งชุด ให้พี่สาวซึ่งตัวสูงกว่าด้านหน้าเป็นหัวสิงโต ส่วนตัวผมตัวเล็กกว่าด้านหลังเป็นหางสิงโต แล้วเอาถุงใส่เงินเล็กๆมามัดที่เอวกางเกงของเราสองคนไว้ ผมกับพี่สาวช่วยกันเชิดสิงโต ทั้งร้องทั้งเต้นไปแทบทุกบ้าน ไม่ว่าชาวบ้าน จะต้องการโชคลาภจริงๆ หรือว่าต้องการไล่พวกเราก็ตาม แต่ก็ยอมควักเศษสตางค์จ่ายให้พวกเรามาบ้างบ้างเล็กน้อย มีอยู่ครั้งหนึ่งเราสองพี่น้องพากันเชิดสิงโตอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง เชิดอยู่นาน แต่เจ้าของบ้านก็ไม่ยอมเหลียวแลพวกเราสักที อากาศก็ร้อนจัด พวกเราอยู่ได้ผ้าคลุมเหงื่อแตกชุ่มเสื้อไปหมด แต่เมื่อยังไม่มีได้สตังค์เราก็ไม่ยอมจากไปง่ายๆ ผมกับพี่สาวยิ่งเชิดก็ยิ่งมัน เต้นจนชนกันเอง ต่างคนต่างล้ม แล้วก็ช่วยพยุงกันลุกขึ้นมาใหม่ เสียงกระดิ่งที่ติดอยู่กับผ้าคลุมสิงโตก็พลอยกระทบกัน เสียงดังกุกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารำคาญ แต่ก็ไม่นึกเลยว่าเจ้าของบ้านจะโมโหมากจนเขาไม่ปล่อยหมาออกมาไล่พวกเรา และพอพี่สาวเป็นหัวสิงโต เธอจึงมองเห็นเขี้ยวอันแหลมคมของเจ้าหมาตัวนั้นก่อน เธอตกใจกลัวรีบหมุนตัวกลับหลังวิ่งหน้าตั้ง แต่ผมสิ ผมเป็นหางสิงโตอยู่ด้านหลัง มองไม่เห็นอะไรเลย เราสองคนชนกันเต็มแรง จนสิงโตแทบจะพังหมด ผมกับพี่สาวไม่เคยรับการเข้าคอร์สฝึกฝนใดๆทั้งสิ้น จะทำอะไรก็อาศัยแต่ครูรักพักจำเอาเท่านั้น ที่พากันเชิดสิงโตก็ไม่เคยลงเท้าได้เข้าจังหวะเลย เอาแต่ว่าไม่ต้องหกล้มหัวคะมำก็ต้องถือว่าเป็นบุญโขแล้ว ด้วยความจนสอนให้เราเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยน และการปรับเปลี่ยนทำให้ผ่านอุปสรรคได้ และที่ปรัชญาของการอยู่รอด